สวัสดีครับ ช่องพระแท้หรือไม่แท้ ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมกันตลอดนะครับ วันนี้เรามีวัตถุมงคลรุ่นพิเศษมาให้ชมเช่นเคยครับ พระผงจำปีท้าวเวสสุวรรณพระธาตุพนมรุ่นแรก ปี 2565 ท้าวเวสสุวรรณมหาเทพแห่งความมั่งคั่ง เป็นสัญลักษณ์แห่งมหาเศรษฐี ความร่ำรวย ท่านทรงอิทธิฤทธิ์มาก ท้าวเวสสุวรรณคือหัวหน้าแห่งจตุโลกบาล ที่กำลังเป็นที่ศรัทธาของประชาชนทั่วประเทศในเวลานี้ครับ จะเห็นได้ว่ามีการอัญเชิญอานุภาพของท่านมาไว้ให้ประชาชนกราบไหว้กันอยู่ตามวัดต่างๆ ซึ่งก็มีเรื่องราวเล่าขานกันมากมายถึงความศักดิ์สิทธิ์ของท่านครับวัดพระธาตุพนมก็ได้จัดสร้างท้าวเวสสุวรรณขึ้นด้วยแรงศรัทธาจากพุทธศาสนิกชน ในปี 2565 นี้ถึง 2 องค์ครับ และยังได้จัดสร้างพระผงจำปีท้าวเวสสุวรรณ พระธาตุพนมรุ่นแรกออกมาให้ประชาชนบูชาด้วยครับพิธีปลุกเสกอันเข้มขลังยิ่งใหญ่ และยังมีพิธีสวดพานยักษ์อีกด้วย โดยทำพิธีปลุกเสกกันถึง2วาระ ในวาระแรกร่วมด้วย เจ้าคุณสำลี วัดพระธาตุพนมครับ หลวงปู่สุพรรณ วัดซำตาโตง เจ้าคุณเพชร เจ้าคณะจังหวัดนครพนมครับ หลวงพ่อสมยง วัดศรีบุญเรือง และหลวงพ่อวินัย วัดพระธาตุเชิงชุม วรวิหารครับวาระที่2 คณาจารย์ที่ร่วมปลกอธิษฐานจิตได้แก่ สายของหลวงปู่คำพันธ์วัดธาตุมหาชัยครับ หลวงปู่สมัยวัดธาตุมหาชัย หลวงปู่เนนแก้ว วัดอุดมไพรสน พระครูประหลัดทองพูนวัดอัมพวันครับ และสุดท้ายคือเจ้าคุณนุชแห่งวัดบ้านไร่ เป็นสายของหลวงพ่อคูณครับ เพื่อนๆลองชมพระผงจำปีท้าวเวสสุวรรณ พระธาตุพนมรุ่นแรกทั้ง3องค์นี้นะครับ และลองพิจารณาว่าทั้งหมดนี้เป็นพระแท้หรือไม่แท้ ใครต้องการสะสมยังพอหาได้ในราคาที่ถูกมากๆครับ ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนมาโดยตลอด และขออภัยหากมีความผิดพลาดของข้อมูล ติดตามชมกันได้ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ